สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการ Unboxing แกะกล่องสมาร์ทโฟนซีรีส์ V รุ่นล่าสุดจากทางค่าย vivo นะครับ ก็คือ Vivo V19 นั่นเองนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับนิยามจุดประกายยามค่ำคืนนะครับ แสดงว่าเขาต้องมีจุดเด่นนะครับในเรื่องการถ่ายรูปในที่แสงน้อยนะครับ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อม ๆ กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะกล่องเลยนะฮะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ packaging ก็ประมาณนี้นะฮะไม่ได้มีอะไรมากมาย เดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ มีอะไรให้มาบ้างนะฮะก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ซึ่งรองรับชาร์จเร็วด้วยนะฮะ Vivo FlashCharge 2.0 33 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะให้ output มา 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แล้วก็ 9 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แล้วก็เป็นที่เป็นตัว Max นะครับ ก็จะเป็น 11 โวลต์ 3 แอมป์นะฮะ ชาร์จ 0% ถึง 54% ภายใน 30 นาทีนะครับ ก็จะมีหูฟังนะฮะ มีเคสมาให้นะครับ เป็นเคสซิลิโคนแบบใส คู่มือการใช้งานฉบับย่อนะฮะ เข็มจิ้มเปิดถาดซิมแล้วก็สาย USB Type C นะครับ ผมต้องขอไม่แกะแล้วกันนะให้ดูคร่าวๆ ก็ประมาณนี้ครับ มาดูกันที่ตัวเครื่องนะฮะ จริงๆต้องบอกว่าผมแกะไปแล้วนะฮะ แกะมาเพื่อ set up ไปแล้วจะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเค สำหรับฟิล์มกันรอยนะครับ มีการติดตั้งมาให้แล้วตั้งแต่โรงงานนะฮะ Vivo V19 มาพร้อมกับหน้าจอ Ultra O Screen Display ชนิด Super AMOLED นะครับ ในขนาด 6.44 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะฮะ อัตราส่วน 20:9 แล้วก็มีขอบเขตสี DCI P3 100% นะครับ แสดงผลสีสันได้สวยงามสมจริงนะครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับโหมดถนอมสายตานะครับ ซึ่งจะช่วยกรองแสงสีฟ้านะครับ ซึ่งเป็นอันตรายกับดวงตาของผู้ใช้งานนั่นเองนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับรองรับการสแกนนิ้วนะครับ ภายใต้จอแสดงผล ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ vivo พัฒนาเป็นค่ายแรกของโลกนะครับ คราวนี้มาดูกันที่กล้องหน้านะครับ มาพร้อมกับกล้องหน้าคู่ Dual Camera นะครับ ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล บวก 8 ล้านพิกเซล ซึ่งเจ้าตัว 8 ล้านพิกเซลเนี่ย ก็จะทำหน้าที่ในการถ่ายภาพที่เป็นมุมมองกว้าง Ultra Wide นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูดีไซน์ในภาพรวมๆของ Vivo V19 กันนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ดหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะมันเป็นรอยนิ้วมือง่ายนะฮะ ตัว Vivo V19 ที่ได้มารีวิววันนี้นะครับ ก็จะเป็นสี Sleek Silver นะฮะสีเงินเงางามนั่นเอง นะครับ เป็นการออกแบบนะครับแบบ Dazzling 3D Color นะครับ ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ แล้วก็ มันจะแสดงสีสันที่แตกต่างกันไปเวลาที่มีแสงตกกระทบกับตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็นแสงภายในห้องแบบนี้นะฮะเป็นหลอด ฟลูออเรสเซนต์นะครับ มันก็จะ สะท้อนแสงเป็นสีทองบ้าง เป็นสีเงินบ้างนะครับ อมฟ้านิดๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นกลางแจ้งเนี่ย มันก็จะเป็นสีฟ้า อมม่วงอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งสวยงามนะฮะ ส่วนกล้องหลังนะครับ มาพร้อมกับกล้องหลังแบบ 4 เลนส์ก็จะเหมือนรุ่นพี่เขานะครับ Vivo V17 นะฮะ ใช้แนวทางในการออกแบบเป็นแบบ Retro Style นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกล้อง Compact นั่นเองนะฮะ กล้องหลังก็จัดเต็มนะครับ ความละเอียดนะฮะกล่องตัวกล้องหลักนะครับ ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีตัว เลนส์มุมกว้าง 8 ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ bokeh นะฮะ2ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลนะฮะ ตัวเครื่องนะครับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์นะก็จะจับถือได้ถนัดนะฮะด้านขวามือนะครับก็จะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงปุ่ม power นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะมี ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะฮะ ไมค์สนทนาพอร์ต Type C ลำโพงหลักของตัวเครื่องนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น ที่อยู่ของ ถาดซิมการ์ดแล้วก็ใส่หน่วยความจำภายนอก micro SD card ได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน ตัวนี้เป็นแบบ Triple Slot นะฮะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีครับ ใช้งานได้ 2 ซิม แล้วก็ใส่หน่วยความจำภายนอกเพิ่มได้ด้วยนะฮะ โอเค ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีไมค์ นะฮะตัดเสียงรบกวนแล้วก็เป็นไมค์ใช้ในการบันทึกเสียงนั่นเองนะครับ ตัวสเปคนะฮะเดี๋ยวผมบอกเล่านิดนึงแล้วกันนะครับ เอาแบบเร็วๆเลยจะได้ไม่เสียเวลา ก็มาพร้อมกับตัวชิปเซ็ตนะครับ Snapdragon 712 นะฮะตัวนี้เป็น Octa Core นะครับบนสถาปัตย์ 10 นาโนเมตรนะครับ ถ้าเทียบกับตัว V17 ก็จะแรงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ RAM 8 GB นะฮะชนิด LPDDR4X นะครับ ROM นะครับ หรือว่าพื้นที่หน่วยความจำภายในตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น UFS ด้วยนะฮะ 2.1 ก็จะมีความ รวดเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลนะครับ รับส่งข้อมูลก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นกลางๆ ที่ให้สเปคมา ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ รองรับการใช้งานแล้วก็เล่นเกมที่มีกราฟิกหนักๆ ได้สบายนะฮะ ในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ Funtouch OS 10 นะฮะบนพื้นฐานของ Android 10 นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยน UI เล็กน้อยนะดูสวยงามขึ้นนะครับ ความคุ้นเคยนะฮะ เมื่อก่อนเราจะปัดจากด้านล่างขึ้นนะครับ เข้าไปเพื่อจะเข้าไปสู่พวก Toggle Switch ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะปัดจากด้านบนลงมา ก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมนิดนึงนะฮะสำหรับตัว Funtouch OS 10 นะฮะ ภาพรวมก็ถือว่าเป็นรุ่นกลางๆที่สเปคใช้ได้เลยนะฮะกล้องก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมพูดเรื่องกล้องนิดนึงแล้วกันนะฮะตัวกล้องหน้า ก็จะมีจุดขายนะครับ ในเรื่องของการถ่ายในที่แสงน้อยนะฮะ ตัวกล้องหน้านะครับ จะมีโหมดกลางคืนมาให้นะครับ นอกจากนี้ในส่วนของตัวโหมด Portrait นะครับ ก็จะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือในเรื่องของสไตล์นะฮะก็จะมีค่าเริ่มต้นเป็นโหมดสดชื่นโหมดภาพยนตร์อะไรพวกนี้นะฮะก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนวิดีโอนะฮะก็ถือว่าจัดเต็มนะครับมาพร้อมกับระบบกันสั่นนะฮะ EIS นะครับ แล้วก็มันมีฟิลเตอร์ให้ใช้งานด้วยนะฮะ ใส่ฟิลเตอร์ในการถ่ายวิดีโอก็ได้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์นะครับ อย่างเช่น ถ่ายเป็น background เป็นสีดำนะครับ หรือว่าถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอก็ได้ ซึ่งฟีเจอร์ตรงนี้รองรับการใช้งานทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นก็จัดเต็มมาเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของการถ่ายรูปนะฮะทั้งพวก Portrait Light Effect อะไรพวกนี้นะฮะ โหมดการถ่ายภาพต่างๆ ก็ให้มาแบบครบถ้วนนะครับ ทั้งโหมด Pro โหมดความละเอียดสูงนะฮะพาโนรามานะครับ Live Photo อะไรพวกนี้ก็ให้มาแบบครบถ้วนนะฮะ ตามที่บอกไปครับก็จะเด่นในเรื่องของ การถ่ายกลางคืน ซึ่งเป็น นิยามนะครับของตัว V19 นะครับก็คือแบบเจ้าตัวนี้มันจะมี AI Super Night Selfie นะฮะถ่ายกลางคืนถ่ายเซลฟี่ตัวเอง ในที่แสงน้อยได้ดี แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว Selfie Soft Light Band นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งถ้าเราเปิดใช้แฟลชเนี่ย มันก็จะเป็นการใช้แสงแฟลชจากหน้าจอแสดงผลนะครับ ซึ่งมันจะให้แสงที่นุ่มนวลนะครับ ไม่สว่างจ้าจนเกินไปนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูนิดนึง โอเคครับ รูปนี้ก็ถ้าเปิดใช้นะฮะ Selfie Soft Light Band นะครับ ก็ใช้แสงแฟลชจากตัว หน้าจอแสดงผลนะครับ เป็นแฟลชนะฮะ มันก็จะให้แสงที่นุ่มนวลนะครับ ไม่สว่างจนเกินไป นะฮะ ส่วนรูปนี้ก็คือจะเป็นโหมด AI Super Night Selfie นะฮะ หลักการทำงานก็เหมือนกล้องหลังครับ เหมือนโหมด Night Mode ของกล้องหลังนั่นเองนะฮะ โอเค เรื่องกล้องนี่จัดเต็มครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามรับชมในรีวิว full review กันแล้วกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัว V19 เนี่ยมันมีฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาหลาย ๆ ส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AI Image Matching นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงอะไปติดตามรับชมใน full review แล้วกันนะครับ จะได้ไม่เวลาจะได้ไม่ยาวเกินไปนะ ในส่วนของฟีเจอร์ที่น่าสนใจอื่นก็จะมี Copper Tube Liquid Cooling นะครับ เป็นระบบถ่ายเทความร้อนนะฮะที่ใช้ ของเหลวและไอน้ำซึ่งมันจะช่วย ลด อุณหภูมิ CPU ลงได้ถึง 3-7 องศาเลยทำให้เราใช้งานหนักๆนะครับมันตัวเครื่องก็จะไม่ร้อนแล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของตัว CPU แล้วก็แบตเตอรี่ด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ <coughs> ระบบชาร์จไวนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น vivo Flash Charge นะครับ 2.0 นะฮะซึ่งตามที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นคือสามารถชาร์จจาก 0 ถึง 54% ภายใน 30 นาทีนะฮะแล้วก็ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับ ในส่วนอื่นๆก็ยังไงก็ไปติดตามรับชม Full Review กันอีกทีนะฮะวันนี้ก็มาทำแกะกล่องแล้วก็พรีวิวสั้นๆให้ได้รับชมกันนะครับก็ต้องบอกเลยว่า Vivo V19 นะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจนะใน rate ราคาระดับหมื่นนิดๆนะฮะหมื่นต้นๆนะครับให้ฟีเจอร์มาครบครันนะครับตัวเครื่องดีไซน์สวยงามมากนะฮะแล้วก็กล้องหน้าหลังเนี่ยก็ถือว่าจัดเต็มนะครับแล้วยิ่งใครที่ชอบถ่ายกลางคืนนะครับไปเที่ยวกลางคืนอะไรพวกนี้ก็มันจะ มี ฟีเจอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Selfie Soft Light Band นะครับ AI Super Night Selfie นะครับทำให้เราอะถ่ายรูปได้สวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงแสงที่แสงน้อยหรือว่าในที่มืดก็ตามนะครับโอเคครับผมสำหรับ Vivo V19 นะฮะวางจำหน่ายแล้วนะครับในราคา 12,999 บาทนะครับเดี๋ยวยังไงผมลง ลิงก์ที่เป็น Full Review ให้ได้รับชมกันอีกทีสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ